สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 นั่นเองค่ะ เรามาเช็คเรามาวางแผนดวงชะตากันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาราศีเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานกันก่อนนะคะสำหรับการงานของคุณในระยะนี้นะคะมีทั้งดาวพระศุกร์มีทั้งดาวพระราหูที่โคจรอยู่ในเรือนกัมมะอยู่ในเรือนการงานค่ะซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวคู่ลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวเป็นคู่ดาวของกิเลสนั่นเองนะคะในระยะนี้จะเป็นช่วงที่คุณหลงงานรักงานมุ่งงานโฟกัสไปในเรื่องของการงานค่ะซึ่งมันเป็นกะเกณฑ์ที่ดีถ้ามันเป็นงานที่ดีปลอดภัยไม่ทุจริตไม่ผิดกฎหมายมันจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนแต่ถ้ามันเป็นลักษณะของงานสีเทาผิดกฎหมายหรือว่าเสี่ยงผิดกฎหมายมันก็มีโอกาสที่จะถูกแฉหรือเปิดโปงได้นะคะอันนี้ก็ต้องขอพูดกันตามตรงให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ทราบกันแบบนี้นะคะดาวพระศุกร์และดาวพระราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงค่ะเมื่อมาอยู่ในการงานแบบนี้จะเป็นช่วงที่คุณอยากจะทำงานให้ได้เยอะๆเร่งสปีดตัวเองมีความขยันมีความกระตือรือร้นในตัวมากขึ้นอยากจะรับผิดชอบทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งถือว่ามันก็จะให้ผลดีต่องานที่คุณรับผิดชอบแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังค่ะนั่นก็คือ ถ้ามีคนเอาผลประโยชน์มาล่อถ้ามีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุนบอกว่าใช้เงินน้อยได้กำไรมากนะงานตรงนี้ดีตรงนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แล้วคุณไปหลงเชื่อโดยที่ขาดการไตร่ตรองหรือพิจารณาก็อาจจะทำให้คุณเกิดความเดือดร้อนได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาหรือไตร่ตรองคำพูดของคนที่มาชักชวนด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นในภายภาคหน้านะคะงานถือว่าสำเร็จค่ะจากอิทธิพลของทั้งดาวพระราหูและดาวพระศุกร์นะคะส่งผลทำให้งานการตลาดงานค้างานขายเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีราบรื่นค่ะหยิบจับทำสิ่งใดก็มีคนช่วยเหลือค่ะงานก็ก่อเกิดเงินเงินก็ก่อเกิดงานค่ะเรียกได้ว่าในระยะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำเร็จนะสำหรับชาวกรกฎค่ะแต่บางคนก็มีงานเยอะมีงานยุ่งนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนก็แบ่งเวลาไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะต้องเอางานมาทำที่บ้านอาจจะต้องเอางานมาให้คนอื่นช่วยหรือว่ามีการกระจายงานให้คนอื่นช่วยเพราะว่าตัวเองนั้นล้นมือแล้วนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะยุ่งกันเลยทีเดียวในระยะครึ่งเดือนหลังตรงนี้แต่ต้องปลอบใจชาวกรกฎแบบนี้ค่ะว่า งานเยอะงานยุ่งนั้นดีกว่าไม่มีงานนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างลงตัวได้สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็จะมีมุมที่ดีอย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะในระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะบางคนอาจจะมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงานการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนกลุ่มนะคะการปรับกฎปรับเกณฑ์ใหม่ในองค์กรในบริษัทนะคะมีเหตุทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังใครที่ไม่ได้กังวลกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรแต่ถ้าชาวกรกฎบางคนรู้สึกว่าปรับตัวไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงคุณก็อาจจะเกิดความเครียดได้ในบางครั้งนะคะเพราะอะไรเพราะดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนวินาศค่ะเลยส่งผลทำให้การงานนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปในรูปแบบที่คุณตั้งใจหรือว่าอะไรที่คุณคาดหวังมันไม่เป็นไปตามคาดเราจะต้องมีแผนสำรองเสมอสำหรับชาวกรกฎอันนี้ขอย้ำไว้เลยนะคะจะทำอะไรก็ตามนึกแผน B แผนสำรองไว้ด้วยนะและทำอะไรอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนจนเกินไปต้องระมัดระวังคนแทงข้างหลังต้องระมัดระวังความผิดพลาดต้องระมัดระวังมีคนมาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบผิดระเบียบนะคะอย่างที่พูดไปแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะพวกธุรกิจสีเทาต่างๆนะคะต่อมาค่ะพิจารณาในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของดวงชะตากดุมภะหมายถึงเงินทองของมีค่าค่ะโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะสุภะหมายถึงความสำเร็จค่ะความเจริญก้าวหน้าความสบายใจสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เพราะฉะนั้นดาวการเงินมาอยู่ในเรือนของความสบายใจแบบนี้นะคะก็ส่งผลทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะคุณหาเงินได้มากขึ้นแล้วคุณก็ใช้จ่ายได้อย่างสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นไม่ต้องรัดเข็มขัดไม่ต้องรัดกุมมากเท่ากับช่วงที่ผ่านมา ถามว่ารัดไหมมันก็ต้องรัดแหละนะมันก็ต้องประหยัดอดออมแหละแต่มันไม่ต้องมาโอ้โหไม่ต้องคิดเยอะขนาดในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหใช้จ่ายตรงนี้ไม่ได้เลยรู้สึกอึดอัดไปหมดนะคะในระยะนี้ก็จะเริ่มมีความผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้นการค้าการขายดีค่ะใครที่ทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่นะคะก็จะมีมุมที่ดีนะเร่งทำการตลาดได้เลยลุยได้เลยรุกได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคลาภด้วยเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษพิเศษใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะก็ลองดูคุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าได้โชคได้ลาภจากบุพการีได้โชคได้ลาภจากคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นอายุเป็นเลขของท่านก็ได้นะที่คุณจะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะใครที่ติดขัดหรือมีปัญหาทางการเงินนะไม่ต้องห่วงค่ะไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนนะคะหรือชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจทำการค้าการขายเกี่ยวกับผู้ใหญ่อย่างเช่นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผู้ใหญ่ต้องทานอย่างเช่น เครื่องช่วยในการเดินของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนสูงวัยอะค่ะจะมีมุมที่ดีนะคะทำให้การเงินของคุณโดดเด่นมากๆเลยถ้าเป็นลักษณะนี้ยิ่งไปกว่านั้นชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินนะกับหลักทรัพย์นะบ้านรถที่ดินอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์นำเงินไปซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎรีโนเวทบ้านก็ได้หรือมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวสูงมากขึ้นก็ได้ก็ต้องวางแผนการเงินของตัวเองอยู่ดีไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกที่ตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นแล้วอยู่ดีๆคุณให้คนนั้นยืมเงินไปแล้วอยู่ดีๆรายจ่ายตรงนั้นมันเข้ามากระทันหันนะคะคุณก็เหม่อชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะในระยะนี้ไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินค่ะควรจะจัดการเองค่ะอย่าไปไหว้วานใครนะเรื่องความรักค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณและคู่พึ่งพาอาศัยกันได้ค่ะถ้าคู่คุณมีปัญหาตัวคุณก็คอย support อย่างดีหรือถ้าคุณมีปัญหาคู่เขาก็ไม่ทอดทิ้งคุณค่ะเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนดีมากๆเลยทีเดียวส่วนใครที่โสดอยู่นะคะในระยะนี้มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามรวมถึงดึงดูดเพศเดียวกันด้วยแล้วคำว่ามีเสน่ห์เนี่ยมันมีเสน่ห์ทั้งคนมีคู่และทั้งคนโสดเลยนะใครที่มีคู่อยู่แล้วบางทีอาจจะมีคนเข้ามาจีบก็ได้นะคะก็ต้องหนักแน่นในความสัมพันธ์ด้วยนะเรื่องของสุขภาพค่ะให้ระมัดระวังช่องปากช่องท้องค่ะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเฉี่ยวชนนะคะหรือว่าอาจจะมีพวกของแหลมของมีคมบาดนะต้องระมัดระวังด้วยค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ